เอาครับอาจารย์ อาจารย์ผมก็เตรียมแล้วครับ ห้าแมวสิกกับนั่นๆแน่นอน เออ เอฟ ซี มาแล้วครับ เช้ามาก็เออ แน่นอนครับ ขึ้นแล้วครับ เอาละครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว นี่ครับขึ้นไปแล้วครับ นั่นครับลงไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมลงไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้ เอฟ ซี มาแล้วนะครับโอ้
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เดินมาเยี่ยมเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเดินมาดิวแล้วครับ
เดินมาดูไงว่าต้นนี้ขึ้นไปด้วยแม่ให้มันต่อยพร้าวอ่อน
ครับผม
มันบอกไม่ได้หรอกป้ามันมะพร้าวแกง
อ๋อ อ๋อเผาแกงก็ขอบคุณอุ้ย
เออ
โอ้โหแล้ว
บอกเฮ้ยเนี่ยต่อยได้ลูกไม่ใหญ่
เออ
แล้วทีนี้ตัวหนูนี่ลูกอย่างนี้กูบอกไม่ต่อยแม่มันตัด
เออ เออ มันก็แปลกอยู่ครับ
แม่บอกว่าคนนี้มันยังไงเนี่ย
เอ อครับโอ้โหแน่นอนครับเป็นไงครับ เอฟ ซี บนแล้วใช่ไหม เออ
อ้าวกบว่ามาอย่างเงี้ยเป็นผาอ่อนได้นะ
ได้ครับได้ได้
มันบอกไม่ได้
ไม่ได้ครับอืม
ป้าต่อยไม่ได้มะพร้าวแกง
เออดีครับ
เออเอาแกง
เออเป็นไงครับ อืมแกงก็แกง
ปวดหัวก็มันไง
เออใช่ครับ
แล้วเห็นไหมต้นมะพร้าวแห้งในนู้นน่ะ
เอออ่า
บอกมึงอย่าตัดนะ
ลูกเริ่มเลย
ลูกใหญ่ๆอย่าตัดเอาไว้ทำมะพร้าวแห้ง
เออ
แม่งตัดหมดทุกเที่ยว
เออ
ปวดหัวก็มัน
ก็ดี คือใช่ครับลูกเล็กไม่ตัด
ไม่ตัด
เออลูกใหญ่กูตัด
มันบอกว่า
เออ
ป้าไม่ได้นี่มันมะพร้าวแกงทำอ่อนไม่ได้
เออใช่ครับเออใช่โอเค
เออ
เออ
ปวดหัวเลย
เออ
มันถึงได้มีไงเนี่ย
เออสวัสดีครับ